โอเค วันเฮ็ดอีหยังก็ใส่ขมิ้นบัดนี้แม่
แม่นี่ก็มือเบสนะเนี่ยแม่
เหรอ
มือเบส
มา
มือเบส เบสเดิม
อันเบสตั้งแต่ย้ายน่ะกันจีก็เล่นแตะจีได้ยันหน้าลุก
ขี้เดียว
ที่เดียว
มือเบสขี้เดียวอาจารย์ปุ๋ยเป็นบ่
ซี่กับซี่ที่เดียว
อาจารย์ปุ้ยสองอาจารย์ปุ้ยสองทีครับ
อาจารย์ปุ๋ยจักขี้
สองทีก็แจ้ง
ดึงดึงดึงเนี่ย
โอ้ เล่นเบสนี่เท่แต่เน้อยไอ้นุ่มเนาะ
นานเท่
ย้ายก็ใส่กางเกงยีนกับอันนี้ฮัดโอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวแม่จักเทบ่เทจนผู้ลังคนหลงมากไปแล้ว ผู้คนนั่งบ่ปาก
เอามาให้เราอีกหมักม่วง
อืมบ่
พอแล้ว
พอแล้วเอา
หน่วยเดียวพอ
ตัวบ่ใส่หนีคุณพี่
เราหรอกความสุขของเรา
พอแล้ว
โอ้ยกินมันบ่เด้อก้อยบักหอยเด้อี่
น ตำบักหุ่งตำบักทั่วพี่น้องโอ้ยของแซ่บอีสานเนาะ
ว่าอย่ากินแหนหลายแนวนี่เอา
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้มัน
เขานะ
ตำปลาร้าเราก็ไป
คือแบบ
ว่าอย่ากินหลายอย่างย่านปนกัน
กินตำมะถั่ว
ตำมะถั่วนะคะแม่จอยบอกตำมะถั่ว
อ๋อนี่ไงพี่อ้อ
โอ้
นี่คือปลาร้าฮะ
เนี่ยเขาบอกว่าอย่ากินหลายอย่างนี่คอนเซ็ปต์เนี่ย
กินหลายอย่างมันจะปนกันเยอะ
ใช่ใช่
สถานที่มันอยู่ที่เดียวนะมันจะปนกันหลายอย่าง
อืม
อย่างอะไรอย่างนั้น
คุณพี่เขาบอกว่ากินอาหารให้ครบห้าหมู่จะได้สวยๆแล้วคุณพี่ก็จะได้หล่อๆหนวดเล็กเนี่ยอาจจะเป็นหนวดทองนะคะ
เอากินหลายอย่างก็ได้
หนวดเล็กนี่สิใช่ค่ะเพราะว่าคุณพี่กินอาหารห้าหมู่มันจะเป็นหนวดทองเสื้อน้องสิคะ
พี่กันว่าเขาอยู่ในรูป ก็อยู่ในรูปพี่กันไรเนาะ
พี่กระไรรู้ในรูปรอจังเลย ถ้าหูจักวันเล่ารอจังสี่คอยฮอดมาหาผัวทั้งพี่
ให้เราหาหมูให้
เฮ้ยจะฆ่าบ่จักคนเมืองอุดรเนาะตะกี้
อุดร ตะกี้มันบ่ทันสมัยมันไปหามากัน
ผู้ใดก็อยู่ทั้งอุบล
ไปยาก
ฮะ
คนไหนอยู่ทั้งอุบลแม่เต็ม
บ่แล้วแม่สาวสกลนี่
แม่สาว
โอ้จักคน
สาวผู้ไทยนี่
ผู้ไทย
ลูกเคยก็อยู่หุ่น
รู้ไหน
อยู่อัน ที่เขาจะลงไปอยู่มืออื่นนี่
โอ้ต้นอ้อเผ็ดแล้วอร่อยมาก
ไม่อยู่อัน
ตำอันนี้อร่อยมาก
มั่ว
บ้านม่วง
บ้านม่วง
เออลูกเคย
หวานม่วง
สกลพุ่นน่ะ
กับลูก คนผู้ไทยล่ะ
บ้านม่วงก็สกลกันนะ
จ้ะผู้ไทย ไทยผู้ไทย
ที่ฐานเขาก็อยู่พุ่นเนาะ
ผู้ไทยไทยสักผู้ไทยสกุล
น้ำพอกันไหมล่ะ
เอาไปให้ละ
น้ำพอกันไหม
พอพุ่น
พอ
พุ่นข่อยเอามาอยู่ถูก
โอ้ยอันนี้จำแล้วจำอีกแซ่บค่ะปลาแดกขวบปีค่ะพี่น้องแซ่
โอ้ยเบิดที่ก็บ่มีแขวยำ
ปลาแดกขวดปีมันแซ่บ
บแซ่บ
จักจักมีนอนบ่มีนอนนอน
จ้ะ
บ่
ไปเลย
จนวิน
มีนอนบ่มีสะอาดแห้งเบิ่งแล้ว
มาต้องอยู่ตาออกมา
แล้ว
สะอาดมากใช่แม่ทำสะอาดมากเนี่ย
ตรงข้างในสีแดง
ล่างอยู่
ปลาร้าไม่มีหนอนเลย
บัวข่อยอันนั่นลูกข่อยอันนี่ตา
มันต้นอ่อนที่กินอัน
เอาไป
พอเกลือ
นี่ เอา
มันสะอาดเนาะ
นี่ไม่สวย
แล้วทำ
ไม่อ้อเราเฮ็ดพอเกลือได้บ่เปื่อยเด้อ
มันบ่เน่าปลาแดกพ่อเกลือนบ่เน่า
ล้างให้พ่อ
เอาให้พ่อ
อะไรนะ
เริ่มเผ็ดเริ่มเผ็ด
เริ่มเผ็ด
เผ็ดหยังกินเขาก็บอกห่วงพ่อให้พี่ตี <laughs> ให้พ่อด้วย โยนหับ ทดสอบทดสอบ
ว่าสิบ่ได้มากินข้าวว่ามากินปลา
โอ้ย คึดฮอดซุมื้อพ่อเอ้ย หัง
หวี
มันยากหลาย
มื้อนั้นก็โทรมาว่า ไอ้เที่ยวแต่ไอ้สวยๆ ได้ไปลำใส่ว่าซั่น
จ้า
หาผู้งามๆ ไปลำใส่ต้องพูน เขาเว้ากัน
เออ
โอ้ย เสียดายลำซุ่มพวก
เออ
เอาไว้ทั้งคุณ
เอามาของเราแม่ เอาไว้ของเรา ง่ายหรอก
นี่จะสามคน
อิ่มแล้วบ่เจ้าของหั่น
รัตนา นี่
ลินดา
ลินดาประกอบบุญ
แล้วก็
แล้วก็มาลีจันทร์ เดี๋ยวไปเอาลินดาเพิ่นนะเว้ากัน ใส่ทั้งนี้ไปขออนุญาตบ่ได้เลย ตกลงราคากันแล้วเรียบร้อย ลำเลียนนะมั้ง
แล้วพ่อมีชุดไหนกับพี่อ้อไหม ยังไม่มีหมอลำ
เอ๊ะ ชุดก็บ่อ้อนี่
ยังไม่มีพี่อ้อ
นี่เป็นตู้เป็นตา
ยัง ยัง ยัง
ต้องหามาแล้วแหละ
เออ ยัง ยัง ยังไม่มี
ตู้เป็นตา เพราะว่าอาจารย์ดวงจันทร์แต่งยังบ่ถึงป่วยก่อน ยังบ่ทันถึงไอ้อ้อนี่
ยัง ยัง
แต่งก่อน
แล้วป่วยก่อน
ป่วยก่อน ได้ไปสอง
ขึ้นฮอดเนาะ
ได้ไปสาม
อ๋อ แล้วก็ขึ้นฮอดพ่อครูดวง
อ้อ
เด้อพ่อเอ้ย กินข้าว
เรื่องสู้โซกเนี่ยมันลำใส่สองคนเด้ ใส่ลินดากับมะลิจันทร์มา ซึกโดนเขาหมากใส่กับ
แม่แปน
ท่องเปลี่ยน พ่อฮอดได้ว่าปั๊บ ดวงจันทร์ป่วย
แสดงว่าสอบตำ
จับปากกา
ตำถั่วเบิ่งตักให้อีก
เอาไปให้เขาเพิ่นโลดอิ่มแล้ว
แต่งก่อนลำ ลำบ่คือไผ บ่มีไผคือ บักเสียงช้างอยู่ดงยังเพิ่นว่าไปหรอกว่า
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็
เดี๋ยวมาทอง
จ้าพ่อ ได้ จ้า
เสียงช้าง
ก่อนเสียงช้าง
เสียงช้าง
เสียงช้าง
เสียงช้างเห่าดง เสียงช้างเอียงนะว่า โอ้ยดี เสียงช้างฮ้อง
จ้ะ
บ่มีผู้ใดคือเสียงช้าง
จ้ะ
บักต้องพูดเสียงช้างฮ้อง แต่งเลย
โอเคค่ะ กินข้าวอร่อยมาก อร่อยมาก
เล่าว่าท่านได้ตกลง
อร่อยมากนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ
สิอยู่